วันนี้พบกับข่าวประจำวันไทเกอร์ทีวีประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันอีกแล้วนะครับ เริ่มที่ข่าวแรกวันนี้ หลั่งไหลกราบสรีระสังขารครูบาอินถาเนืองแน่น ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลกราบสรีระสังขารครูบาอินถาเนืองแน่น เตรียมบรรจุใส่โลงแก้วพร้อมทำบุญใหญ่ครบ ห้าสิบ วัน ขณะเดียวกันพบมีการปลอมเหรียญให้เช่าบูชาทางวัดเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อให้สอบถามที่วัดเท่านั้น ที่วัดยั้งเมิน ตำบลยั้งเมิน อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากการมรณภาพของพระครูถาวรมงคลวัด หลวงปู่ครูบาอินถา ทิตตธรรมโม เจ้าอาวาสยั้งเมิน อายุ เก้าสิบสาม ปี เกจิชื่อดังของเชียงใหม่ ที่มรณภาพอย่างสงบ ในกุฏิของวัดยั้งเมิน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทางคณะกรรมการวัดเตรียมบรรจุสรีระสังขารของครูบาอินถาลงโลงแก้ว เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้ ซึ่งทางวัดเตรียมกำหนดทำบุญ ห้าสิบ วัน หลวงปู่ครูบาอินถา ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ประกอบพิธีทางสงฆ์ในช่วงเช้า จากนั้นจะเปลี่ยนไตรจีวรหลวงปู่ แล้วจะประกอบพิธีบรรจุโลงแก้ว เพื่อให้ลูกศิษย์มากราบไหว้ต่อไปส่วนทรัพย์ภายในกุฏิของหลวงปู่ ทางพลตำรวจเอกกำพล ชัยคำวัง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการเปิดกุฏิห้องของหลวงปู่ครูบาอินถา เพื่อเก็บทำความสะอาด และเก็บทรัพย์สินของหลวงปู่ โดยคณะกรรมการนำลูกกุญแจจำนวนสามดอกมาไข ซึ่งคณะกรรมการทั้งสามคนไม่สามารถไขได้ ทั้งหมดจึงต้องใช้วิธีงัดสายอยู่ แล้วเปิดเข้าไป จากการตรวจสอบในกุฏิพบว่ามีเงินอยู่ในซองที่รับกิจนิมนต์ที่เก็บไว้ในห้องมีเงินทั้งสิ้น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ตรวจสอบบัญชีเงินฝากของหลวงปู่นำมารวมกับเงินสดแล้วมียอดรวมประมาณ สองล้านล้านบาท ได้มอบให้กรรมการวัดต่อไป ทางวัดยั้งเมินได้เตือนประชาชนอีกว่าสำหรับวัตถุมงคลของทางวัดเปิดให้เช่าบูชาที่วัดยั้งเมินนั้นยืนยันได้ว่าเป็นของแท้วัตถุมงคลทุกรุ่นมีการจัดสร้างในพิธีที่ถูกต้องตามหลักศาสนาพิธีปลุกเสกในพิธีมงคลใหญ่เข้มขลังทุกพิธีจึงยืนยันว่าไม่มีปลอมหลังจากที่หลวงปู่ครูบาอินถามรณภาพแล้วมีกระแสข่าวว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ครูบาอินถาถูกกลุ่มมิจฉาชีพปลอมแปลงทำเลียนแบบในภาคอีสานและภาคกลางจำนวนมากโดยเฉพาะรุ่นร่ำรวยคุ้มภัยขอให้ประชาชนเดินทางมาเช่าบูชาที่วัดด้วยตนเองเป็นของแท้ส่วนปัญหาผู้ทำปลอมเลียนแบบทางวัดและผู้จัดสร้างจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าวต่อมา ชาวบ้านสุดทนถนนพัง ปลูกข้าวกลางถนนประชด ชาวบ้านบ้านยั้งเมิน ตำบลยั้งเมิน อำเภอเสมิง สุดทน นำข้าวปลูกกลางถนนที่พังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อ หลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ซ่อมแซมดูแล ที่ตำบลยั้งเมิน อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ มีประชากรกว่า สอง ครัวเรือน สาม หมู่บ้าน ระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตร ที่ใช้สัญจรไปมา ได้รับความเดือดร้อนมานานกว่า สิบ ปี พอเข้าหน้าฝนจะเกิดปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้การเดินทางยากลำบาก อันตรายมาก หากมีผู้เจ็บป่วย จะต้องนำส่งโรงพยาบาลในตัวอำเภอเสมิง และเด็กนักเรียน เส้นทางการลำเลียงพืชผลทางการเกษตรตลอดจนในการเดินทาง ได้นำข้าวมาปลูกประชดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ดูแลให้เข้ามาปรับหน้าถนน ส่วนใหญ่จะเป็นดิน แต่พอฝนตกหนักจะเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทาง หลังจากได้รับการถ่ายโอนไปแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ไม่มาดำเนินการลาดยาง มีเพียงช่วงต้นๆปากทางเข้าเพียงไม่กี่กิโลเท่านั้น จึงขอร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าว เป็นสื่อกลาง ให้ทางอบจ.เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน ชาวบ้านก็ช่วยกันซ่อมแซมกันเอง นำหินนำดินมาทบ แต่ช่วยได้ไม่นาน ถนนก็กลับสภาพเดิม ข่าวสุดท้าย สุดเก๋ ร้านหัวใส ห้ามยกหินเล่น สุดเก๋ ร้านหัวใส เขียนห้ามยกเล่น หินกว่า สิบ ตัน สร้างจุดเด่น จุดขาย เป็นจุดพักนักท่องเที่ยว ก่อนเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยว บริเวณริมถนนสายเชียงใหม่แม่ริมเสมิง กิโลเมตรที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พบร้านอาหารชื่อสายลมจอย ใช้จุดขายจากหินขนาดใหญ่ มีน้ำหนักกว่า สิบ ตัน ตกลงมาริมถนน เกิดหัวใส สร้างจุดขาย เขียนไว้ว่าห้ามยกเล่น จนเป็นที่สะดุดตาของประชาชนและนักท่องเที่ยว เดินทางผ่านไปมา ทำให้ผู้ที่ผ่านไปมาแล้ว ต้องจอดแวะเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกส่วนก้อนหินดังกล่าวได้ตกลงมาได้หนึ่งปีเศษ โดยไปกีดขวางผิวถนน ทางแขวงการทาง จึงไม่ได้มายกออกไป จึงทำให้ร้านค้าดังกล่าวนำมาเป็นจุดขายให้กับร้านของตนเอง ทั้งนี้เจ้าของร้านบอกว่าหินดังกล่าวตกมาได้ปีเศษ ลูกชายนึกสนุกเลยไปเขียนเล่น เพื่อเป็นจุดขาย ก็เป็นที่สะดุดตาของนักท่องเที่ยว ผู้ขับรถผ่านไปมา จะแวะจอดทำท่ายกถ่ายภาพกัน ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกและจุดขายให้กับร้านเท่านั้น พบกับข่าวประจำวันไทเกอร์ทีวี เป็นประจำได้ทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกา ทางช่อง YouTube สร้างสรรค์สื่อใหม่ สะท้อนเสียงประชาชน ตีแผ่สังคม ชื่นชมคนดี วันนี้ช่องไทเกอร์ทีวี ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดี